สวัสดีค่ะดิฉันจะพามาดูระบบนิเวศของวิทยาลัยชุมชนน่านนะคะ ซึ่งเป็นวิทยาลัยที่ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะ ที่วิทยาลัยของเรามีร่มรื่นได้ขนาดนี้เพราะว่าเรามีต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้นะคะ แล้วทำไมเราถึงมีต้นมะพร้าวเพราะว่าดินของเราดีนะคะ เราถึงได้มีต้นมะพร้าวอย่างนี้นะคะ คือระบบนิเวศที่ดีก็คือดินที่ดีค่ะสามารถทำให้ระบบนิเวศที่ดีได้ค่ะก็คือมีต้นมะพร้าวแล้วในวิทยาลัยชุมชนของเรานี้นะคะ มีต้นไม้เยอะทำให้ในวิทยาลัยของชุมชนของเราร่มรื่นแล้วก็เย็น แล้วต้นไม้ก็เป็นระบบนิเวศของนก มีต้นไม้ก็สามารถมีนกอยู่ แล้วมีดินที่เราปลูกมีมะม่วง ดิฉันจะพาไปดูมะม่วง พาไปดู ต้นหม่อนนะคะ ในวิทยาลัยชุมชนค่ะ ทำไมถึงมีมะม่วงมีต้นหม่อน เพราะว่าในระบบนิเวศของวิทยาลัยชุมชน มีดินที่ดี ดินที่ดีได้ก็อาจจะมีไส้เดือนอยู่ในดินทำให้ดินไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารเคมีทำให้มีไส้เดือน ซึ่งเป็นระบบนิเวศหมุนเวียนพรวนดินนะคะ ต้นไม้มาดูต้นไม้ต้นหม่อน เห็นไหมคะ ต้นหม่อนนะคะ เนี่ยค่ะ หรือมันเบอร์รี่หรือต้นหม่อนนะคะ แสดงว่าดินแห่งนี้นะคะ เป็นระบบนิเวศที่ดีมาก ก็อาจจะมีไส้เดือนมีแมลง เพราะว่าดินเราไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ ก็อาจจะมีไส้เดือนทำให้ระบบนิเวศหมุนเวียนดีนะคะ ถ้ามีต้นไม้ ถ้าดินไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้ได้นะคะ โดยเฉพาะ ต้นมะม่วง โดยเฉพาะต้นหม่อนนะคะ ที่มันสามารถขึ้นยากมากนะคะ แสดงว่าดินที่นี่ดีมากนะคะ ถึงได้มีต้นหม่อนให้เราทานได้นะคะเนี่ยค่ะดิฉันจะเก็บทานเลยค่ะ อร่อยค่ะ มีต้นมะม่วงด้วยนะคะนี่นะคะ ระบบนิเวศดีมากค่ะ มีไส้เดือนพรวนดินให้ด้วยนะคะ ในวิทยาลัยชุมชนน่านค่ะ ไม่ต้องไปพึ่งปุ๋ยพึ่งอะไรนะคะ ดิฉันจะให้ฟังเสียงนกนะคะ มีเสียงนกด้วยนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ นกก็สามารถมาอยู่อาศัยได้ นี่ก็เป็นระบบนิเวศอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการหมุนเวียนของวัฏจักร นกพึ่งต้นไม้ ต้นคนก็พึ่งต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้สามารถฟอกอากาศให้เราได้นะคะ นี่ก็เป็นระบบนิเวศอย่างหนึ่งนะคะ อย่างต้นไม้ ต้นไม้ก็ต้องการ ปุ๋ยต้องการ พรวนดินอย่างเช่นไส้เดือนนะคะ ถ้าระบบนิเวศไม่ดีไส้เดือนก็ไม่สามารถอยู่ในดินได้นะคะ ถ้าสมมติว่าดินมีสารตกค้าง หรือมีสารเคมีต่างๆนะคะ ดินก็ อาจจะไม่มีไส้เดือนพวกนี้นะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถปลูกต้นไม้หรืออะไรได้นะคะ นี่เป็นระบบนิเวศที่ดิฉันอยากจะให้ศึกษาดูนะคะ ไม่ต้องไปศึกษาไหนไกลหรืออะไรมากมาย เอาที่วิทยาลัยชุมชนเราก็มีให้ศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ